โอ้ยเข้าเกมสิฟ้า Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับ AkeZer นะครับ วันนี้เรามา review Add-On นะครับ ที่มีชื่อว่า Helper นะครับ หรือผู้ช่วยนะครับผมวิธีการเสกผู้ช่วยก็ไข่ของWither Skeleton นะครับผม ชึบอัญเชิญนี่เรียบร้อยครับ วิธีการที่จะให้มัน ช่วยเรานะฮะคือเราต้องเอาทองแบ่งให้มันก่อนนะครับผมแบ่ง2 3 4อ้อยแบ่งเยอะชิบหายเลยเรื่องมากชิบหายโอ้โหมึงต้องรวยทองจริงๆนะเนี่ย โอเคและเราสั่งให้มันไปทำอะไรมันก็จะไปทำนะฮะคืออันนี้คือไปขุดเหมือง อันนี้ก็คือไป ตัดไม้ ไปตัดไม้มา ไปตัดไม้ แล้วมันก็จะไปตัดไม้ครับผม ถ้ามันหายตัวไปนี่ไม่ต้องแปลกใจนะคือมันไปทำภารกิจมันอยู่เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ สามารถสั่งให้มันไปทำอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไปขุด ฟาร์มนะครับผมอันนี้ก็ไปขุดดินนะครับอันนี้ก็ไป<coughs> hunting นะครับผมคือไปล่าสัตว์นะครับ มีให้ขุดเหมืองด้วย ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับผมใครที่อยากโหลด Add-on นี้ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สำหรับวิธีการลง Add-on ใน iOS นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนในวัน เดี๋ยวผมสอนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ลง Add-on ใน iOS นะครับผมเดี๋ยวผมสอนคลิปต่อไปเลย ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือไอ้เจ้าตัวเนี้ย NPC ตัวเนี้ยครับผมไม่รู้ว่ามันจะเสกมาได้ยังไงเอ้ยมันเสกมาได้ครับแต่ไม่รู้ว่ามันสปาวยังไงนะครับผมคือผมไปหาในหมู่บ้านก็ไม่มีครับไปหาใน อะไรวะ Nether ก็ไม่มี ครับ DN ก็ไม่มีที่ไหนก็ไม่มีเลยครับผม ผมก็ไม่รู้มันมาได้ยังไงวะเนี่ย โอเคกลับมาแล้วครับ What are you got What you got คือคุณมีอะไรมั่ง โอเค เมื่อตัวที่เราสั่งให้มันไปทำงานเนี่ยกลับมามันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับให้เรากดค้างที่ตัวมันเลยนี่มันก็จะให้เอาของมานะครับผม คือดินโอเค แล้วก็ นี่โอ้ เยี่ยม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  โอ้โหเยี่ยมเลยครับผม ให้มันไปทำงานแป๊บเดียวเราก็ได้แบบเหล็ก2ก้อนโอ้โหลาปิสแล้วก็ทองแล้วก็มันมีโอกาสที่จะได้เพชรแบบ สูงมากครับผม มีโอกาสที่มันจะไปทำเหมืองได้เพชรสูงมากอันนี้ก็ให้ไปตัดไม้ครับผม โอเคนี่มันเอาไม้มาทุกชนิดเลย ครับมีแอปเปิลด้วย เอาหมดยัง ที่เราให้มันไปทำมีแค่นี้ใช่ไหม โอเคเรามีแค่นี้เนี่ยโอเค แค่นี้มั้ง โอเคมันหมดแล้วครับผมที่ผมให้มันไปทำนะแต่ถ้าคุณอยากให้มันไปทำอะไรก็นี่ครับผม อ้อเตือนอีกอย่างนะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ของเพชรเนี่ยเราสามารถไม่สามารถสั่งให้มันไปทำงานได้ครับผมคือถ้าเราจะให้มันทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ ต้องใช้ของเหล็กนะฮะอันนี้คือเอาให้ไปขุดแร่อีกอันหนึ่งเหรอ อ๋อนี่ครับผมได้ emerald มาเฉยเลยครับผมคือว่ามัน หาของได้แบบว่าเยี่ยมมากอันนี้ก็ตัดไม้ นี่ครับผม เราไม่สามารถสั่งให้มันไปทำงานได้ฮะถ้าเกิดเราถือของ diamond ของอื่นก็เหมือนกันให้อย่างอื่นก็ไม่ได้เลย ครับผม นี่ นี่ครับไม่ได้ ได้แต่ของเหล็กนะฮะ โอเคดูอันนี้ ก็ไม่ได้ครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากได้ออนนี้ครับลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากโหลดใน iOS นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมสอนนะครับผม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากส่งต่อแอดออนนี้ให้เพื่อนๆนะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวปิดคลิปเอาทำไมปิดไม่ได้วะออกก่อน